สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 625 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร วันนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพเปิดมาที่บนกำแพงเมืองของมณฑลเหลียงนะครับซือวู่หยาที่กำลังยืนอยู่ข้างๆกับเจียงอาเฉียน ในฝั่งของเจียงอาเฉียนยืนเอนตัวและพอแบบนั้นจึงทำให้ตัวเขาดูเกียจคร้านมากกว่าเดิม แผนที่ท่านที่จะใช้ขับไล่พวกนั้นเป็นแผนที่ยอดเยี่ยมมาก คนทรงผู้ยิ่งใหญ่บาซีเสียชีวิตแล้ว แล้วเราจะได้รู้ได้ยังไงว่าคนของท่านนั้นไม่ส่งข้อมูลเท็จมาท้ายที่สุดแล้วจิตใจมนุษย์ช่างเปราะบาง มันจะไม่มีข้อมูลเท็จอะไรทั้งนั้น ข้าก็บอกแล้วไงว่า ข้ามีแหล่งข่าวเดียว สือวูหยาถามกลับ เจียงอาเฉียนพูดไม่ออกนะครับ ชายคนนี้เป็นคนที่รอบคอบ สือวูหยาต้องพบกับความยากลำบากและความพ่ายแพ้มาหลายครั้งในตอนที่ตั้งสำนักแห่งความมืดขึ้นนะครับ เพราะแบบนั้นเขาจึงคิดหาวิธีการรับมือเอาไว้ด้วยเหตุนี้ข้อมูลที่ได้มามักจะเป็นข้อมูลที่มีความแม่นยำสูง แต่ถึงแบบนั้นการตายของบาซีมันเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปหน่อย ไม่มีร่องรอยหลักฐานของเขาด้วยซ้ำไม่มีร่องรอยการตายของเขาด้วยซ้ำคนของข้าเองก็ไม่ได้มีความสามารถเหมือนกับคนส่งสือวูหยาพูดต่อเฮ้ท่านกำลังกังวลอยู่สินะ เจียงอาเฉียนถาม ข้าคิดว่าศิษย์พี่รองคงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ถึงแบบนั้นข้าไม่คิดว่าจะมีอะไรในโลกที่สามารถทำร้ายศิษย์พี่รองของข้าได้ สิ่งเดียวที่ข้ากังวลก็คือ เรื่องศึกที่กำลังจะยืดเยื้อ ยิ่งยืดเยื้อนานเท่าไรพวกเราก็จะยิ่งเสียเปรียบ ชาวรัวรีเป็นผู้ที่บูชาราชาหมาป่า พวกเขาที่ตัดดอกบัวทองคำนั้น มันจะทำให้ได้รับประโยชน์ต่อพวกเขา สือวูหยาแสดงสีหน้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่าเขาเป็นกังวล พวกเราจะต้องรับมือกับเจ้าพวกนั้นได้แน่ ไม่มีอะไรต้องกลัวไป เจียงอาเฉียนพูดขึ้น ทันทีที่เจียงอาเฉียนพูดจบนะครับ ทหารด้านหลังก็ตะโกนขึ้นมา มีรถม้ากำลังบินเข้ามาใกล้ สือวูหยาหันไปมองนะครับ เจียงอาเฉียนนะครับ หายไปแล้วเมื่อตัวของสือวูหยาหันกลับมาอีกที เจียงอาเฉียนกระโดดลงไปก่อนที่หายตัวไปกับฝูงชน สือวูหยาเห็นแบบนั้นได้แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ตลอดเวลาที่สู้ร่วมกันมานะครับ สือวูหยาก็ได้รู้ว่าเจียงอาเฉียนนั้นเป็นคนที่ชอบหลีกเลี่ยงปัญหาแค่ไหน เมื่อสือวูหยานะครับมองเห็นรถม้าบัดนี้ตัวเขาก็สังเกตเห็นได้ทันทีว่านั่นคือรถม้าล่องเมคาอย่างไม่ต้องสงสัย รีบไปต้อนรับรถม้านั่นซะเจียงอาเฉียนสั่ง สือวูหยาสั่งการนะครับ เมื่อรถม้ามาถึงยังมณฑลเหลียงบรรดาผู้ฝึกยุทธของจินถิงซานนะครับก็ได้ โดยสารมาและกำลังจะลงจอดที่นี่ชาวเมืองธรรมดาต่างก็เงยหน้าขึ้นมองในคฤหาสน์แม่ทัพมีผู้ฝึกยุทธจำนวนหนึ่งรวมตัวกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนที่จะรอต้อนรับรถม้าอย่างเป็นทางการ บางคนที่มีสายตาเฉียบคมจำรถม้าได้ในทันทีเยี่ยมนั่นรถม้าล่องมีค่าเป็นรถม้าของจินถิงซาน ถ้าหากจินถิงซานดูแลเรื่องที่นี่จะต้องไม่มีปัญหาอะไรแน่ใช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 ่ชาวเมืองต่างก็แสดงความยินดีกันนะครับในอดีตไม่มีใครคิดเลยว่าตอนนี้พวกเขาเราชาวเมืองกำลังสนับสนุนฝ่ายอธรรมและกำลังถูกฝ่ายอธรรมปกป้องดูแลในฐานะผู้ช่วยของยู่เฉิงไห่ซือวูหยารู้ดีนะครับว่าเป็น <coughs> ซือวูหยารู้ดีว่าผู้เป็นพี่ต้องการสร้างสำนักแบบไหนอยู่เฉิงไห่บอกเอาไว้เสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างสิ่งหนึ่งคือความไว้ใจการพิชิตดินแดนนั้นง่ายแต่การรักษาไว้นั้นยากยิ่งกว่าโคตรคมนะครับภายในคฤหาสน์แม่ทัพลู่โจนั่งในห้องโถงเมื่อทุกคนเห็นก็กล่าวทักทายลู่โจโบกมือขัดในทันทีไม่จำเป็น ซือวูหยาเอ่ยขึ้นท่านอาจารย์ข้าคิดว่าท่านกำลังวางแผนดูแลสิ่งต่างๆอยู่ข้าคิดว่าท่านกำลังวางแผนดูแลสิ่งต่างๆในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์เสียอีกเหตุใดท่านถึงมาที่นี่ด้วย สำหรับซือวูหยาตัวเขาเพียงลำพังก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะดูแลเรื่องมณฑลเหลียงนอกจากนี้ยังมีคนของสำนักเผิงไหลสำนักเบงบานสำนักหมื่นอสรพิษและสำนักอื่นๆอีกด้วยลู่โจมองไปที่ซือวูหยาข้าได้อ่านจดหมายของเจ้าแล้วสถานการณ์ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างซือวูหยาอธิบายเหตุการณ์ของมณฑลเหลียงทั้งหมดให้แก่ผู้เป็นอาจารย์ฟังนะครับเมื่อมณฑลเหลียงตกอยู่ภายใต้การดูแลของซือวูหยาแน่นอนมันก็อยู่ในความมั่นคงซือวูหยามีความชำนาญการพิเศษในการสืบหาข่าวสารข้อมูลนอกจากนี้การบริหารจัดการบ้านเมืองก็มีอย่างดีเยี่ยมและก็รอบคอบสุดท้ายแล้วซือวูหยาได้นัดหมาย เลขเฉพาะเอาไว้ ซือวูหยานั้นได้กำหนดหมายเลขเฉพาะเอาไว้ให้กับสมาชิกทุกคนในมณฑลเหลียงนะครับเหมือนกับรหัสบาร์โค้ดคนที่เข้าออกนะครับที่แห่งนี้นั้น จะไม่มีวันเลยที่สายลับจะหลุดรอดเข้ามาได้เมื่อลู่โจได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็นึกไปถึงอารมณ์คล้ายๆกับ QR code หรือบัตรประจำตัวบัตรขับขี่นะครับแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนมันเป็นบัตรประจำตัวที่ผู้คนในโลกที่เขาเคยได้จากมาศิษย์คนนี้มีความสามารถเหมือนกับแม่นางแซ่หลัวจริงๆ หลังจากได้ฟังคำอธิบายนะครับลู่โจพยักหน้าอย่างพึงพอใจทุกอย่างถูกดูแลจัดการได้ดีอย่างเรียบร้อยคารอนไม่มีทางที่จะพิชิตมณฑลเหลียงได้เลยลู่โจถามต่อแล้วแหล่งข่าวของเจ้าในรั่วหลานรู้ความคืบหน้าของยู่เฉิงไห่และลู่ชางหลงแล้วหรือยัง สือวูหยาส่ายหัวข้าส่งคนไปเพิ่มแล้วแต่ในการค้นหานั้นข้าสูญเสียคนจำนวนมากแม้จะทำแบบนั้นแต่ข้ายังไม่รู้ข่าวคราวอะไรเลยท่านอาจารย์ฟานลี่เทียนพูดขึ้นข้าเคยข้ามคูสวรรค์มาก่อนที่ด้านเหนือที่นั่นมีเหวลึกกว่า100,000 ฟุตอยู่ด้วยเจ้าได้ส่งคนไปแถวนั้นบ้างหรือยังสือวูหยาพยักหน้าเหวลึกนะอยู่ในอาณาเขตของชาวรั่วหลีแม้ว่าจะเป็นคนของข้าแต่การจะตรวจสอบที่นั่นได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายข้าได้ส่งบางคนไปส่วนหนึ่งแล้วข้าได้ส่งคนบางส่วนไปที่นั่นแล้วแต่ในตอนนี้ <coughs> ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือของคูสวรรค์เพื่อรอการตรวจสอบอยู่ลู่โจได้ยินก็สั่งการในทันทีทำทุกอย่างเพื่อตามหายู่ชางหลงกับยู่เฉิงไห่ซะขอรับท่านอาจารย์ ด้วยเหตุนี้จินถิงซานนะครับ ที่ต้องการค้นหายู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงนะครับพวกเขาทำได้เพียงแต่ค้นหาต่อไปหลังจากค้นหาในดินแดนหยานจากฝั่งตะวันออกไปจนถึงคูสวรรค์นะครับสือวูหยาได้แอบส่งคนแฝงไปกับชาวรั่วหลีตัวเขายังตรวจสอบรอบๆคูสวรรค์อยู่ทุกวันทุกคืน เวลาผ่านไปกว่าชั่วพริบตานะครับเวลาในเวลานี้นั้น กว่าที่ทุกคนจะได้รู้ตัวอีกทีเวลาก็ผ่านไปเป็น1 เดือนแล้วนะครับน่าเสียดายตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาจินถิงซานใช้ทุกวิธีทางเพื่อตามหาคนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการแทรกซึมนะครับไปยังค่ายทหารของศัตรูรวมไปถึงพวกเขาได้ส่งผู้ฝึกยุทธที่เข้าไปนครหลวงลั่วหลานและเมืองหลวงชาวรั่วหลีศาลาจินถิงซานต้องการข้อมูลของยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่ทว่าเราทุกคนต่างก็รู้ดีนะครับน่าเสียดายความพยายามทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ ไร้ความหมาย ภายในคฤหาสน์แม่ทัพนะครับสือวูหยาและสาวกคนอื่นได้แต่ก้มหน้าพวกเขาไม่กล้าพูดอะไรลู่โจเองก็เฝ้ามองทุกคนตลอด1 เดือนที่ผ่านมาฟาลี่เทียนเล่งลั่วต้วนมู่เซิงหมิงซืออินนะครับแล้วก็หยวนเอ๋อรวมไปถึงหอยสังสำนักเผิงไหลสำนักหมื่นอสูร สำนักหมื่นอสรพิษสำนักเบ่งบานวิหารปีศาจรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธทุกคนไม่ได้ข่าวคราวอะไรจากยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่เลยนี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับการสืบข้อมูลไม่คืบหน้าไปไหนหลังจากเงียบไปนานสือวูหยาเป็นคนแรกที่พูดขึ้นท่านอาจารย์ข้ามีเรื่องที่จะต้องพูดว่ามา พวกเราไปสำรวจทางตะวันออกและตะวันตกของคูสวรรค์แล้วเราไม่พบอะไรเลยกองทัพพันธมิตรของชาวรั่วลีและชาวรั่วลานต่างก็ประจำการอยู่ที่ทิศตะวันออกแต่ข้าให้คนแทรกซึมและได้รับรายงานกลับมาว่าไม่พบร่องรอยของศิษย์พี่เลยนครลั่วหลานและเมืองรั่วรีเองยังอยู่ไกลเกินไปที่ตรงนั้นไม่สะดวกเท่าไรที่จะส่งข่าวกลับมานอกจากนี้เรายังส่งคนไปที่นั่นยากอีกด้วยถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับศิษย์พี่จริงข้าคิดว่าพวกเขาคงซ่อนตัวอยู่แล้วนะคงจะไม่มีใครหาร่องรอยของศิษย์พี่เจอได้ง่ายๆแน่สือวูหยาแสดงความคิดเห็นสือวูหยาแสดงความคิดเห็นลู่โจผู้เป็นอาจารย์ได้ฟังก็ได้พูดขึ้น นี่ไม่เหมือนกับเจ้าลู่โจนะครับพูดสือวูหยาเคยรู้สึกไม่มั่นใจแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหนกัน สือวูหยาคุกเข่าลงท่านอาจารย์ข้ารู้ดีว่าตัวเองผิดไปแล้วถ้าหากข้ารู้แบบนี้ข้าคงจะไปกับศิษย์พี่รองด้วยข้ายินดีรับโทษทุกอย่างเองเจียงอาเฉียนพูดขึ้นเฮ้ท่านนะไม่ต้องตำหนิตัวเองไปหรอกนะคนของชาวรั่วลานเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้คาถาอาคมคนที่พวกเราส่งไปแทรกซึมก็เป็นเพียงคนธรรมดาไม่แปลกเลยที่จะไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมามากมายคารอนเทพแห่งสงครามเองก็หาใช่คนโง่คนของข้าเองก็ถูกเปิดเผยโดยใช้เวลาไม่ถึง3 วันเท่านั้นทุกคนที่ส่งไปไม่สามารถใช้อวตารได้นะครับมันเป็นเรื่องยากที่ชาวดินแดนหยานจะ ไม่ใช้พลังอวตารในการต่อสู้แต่หากต้องเอาชีวิตรอดจริงชาวดินแดนหยานที่ส่งไปก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมากแน่ฟาลี่เทียนถามออกมาดังๆหรือว่าพวกเขาจะตกลงไปในหุบเหวลึกแสนฟุตกันทุกคนเมื่อได้ยินทฤษฎีของ ฟาลี่เทียนนะครับต่างก็หันมามองสือวูหยาแสดงความคิดเห็นต่อเป็นไปได้แต่หุบเหวลึกนั้น มันเป็นอะไรที่ ไม่มีที่สิ้นสุดผู้ที่ตกลงไปที่นั่นต้องตายแม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัว8 กีบยังไม่มีใครอยากลงไปที่นั่น แถมที่นั่นก็ อยู่ในอาณาเขตของชาวรั่วหลีคนของพวกเราแทบไม่สามารถเข้าไปแถวนั้นได้เลยในตอนนั้นหมิงซืออินก็พูดขึ้นท่านอาจารย์ข้าไม่คิดว่าจะมีอะไรทำร้ายศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองได้ทำไมล่ะลู่โจหันมามองนะครับหมิงซืออินได้พูดขึ้นท่านลืมเรื่องของจี้เหลียงไปแล้วอย่างนั้นเหรอทุกคนต่างก็ยิ้มอย่างมีหวังใช่แล้วครับจริงสิมันยังมีจี้เหลียงอยู่ด้วยนี่แต่หากอยู่ภายใต้สถานการณ์ทั่วไปนะครับการไล่จับยู่ชางหลงและยู่เฉิงไห่คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่เนื่องจากพวกเขามีจี้เหลียงอยู่นะครับมันเป็นสักขีในตำนานมันคงจะเป็นอะไรไม่ได้เลยที่เราทหารหารนะครับจะไล่จับ ยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่ที่นั่งอยู่บนหลังของจี้เหลียงได้แต่ถึงแบบนั้นเหตุไฉนใยพวกเขาถึงยังไม่กลับมาน่าเสียดายนะครับวันนั้นการต่อสู้เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าจี้เหลียงไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วย จี้เหลียงนั้นเข้าใจภาษาคนนะครับเดี๋ยวถ้ามันกลับมาแล้วเราได้รู้แน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหมิงซืออินได้พูดขึ้นลู่โจพยักหน้าศิษย์คนนี้นะครับไม่เคยทำให้ตัวเขาผิดหวังเลยได้คะแนนไปเต็มๆนะครับสำหรับหมิงซืออินจากนั้นลู่โจก็เรียกหาจี้เหลียงตัวเขาได้เรียกมันกว่าหลายครั้งแต่ถึงแบบนั้นกลับไม่มีการตอบรับใดๆโดยปกติแล้วสัตว์ขี่จะตอบรับผู้เป็นนายนะครับเหมือนกับอาวุธที่ยอมรับในตัวของเจ้าของระหว่างสัตว์ขี่กับผู้เป็นนายนั้นมักจะมีสายสัมพันธ์พิเศษอยู่เสมอ ลู่โจขมวดคิ้วเขาหลับตาก่อนที่จะขยับหูนะครับตัวเขากำลังขยายขอบเขตพลังแห่งการฟังไปทั่วทั้งมณฑลเหลียงในขณะเดียวกันจี้เหลียงที่หยุดอยู่ท่ามกลางคูสวรรค์และบึงโคลนมันกำลังรอคอยอยู่บนกลางอากาศนะครับมันได้เดินทางกลับไปมาระหว่างคูสวรรค์และบึงโคลนอย่างขยันขันแข็งในตอนนั้นมันได้ยินเสียงเรียกของลู่โจผู้เป็นนายจี้เหลียงเงยหน้าขึ้นนะครับมันไม่ได้สนใจบึงโคลนอีกต่อไปแต่มันกำลังบินไปที่คูสวรรค์ก่อนที่จะเร่งฝีเท้ามุ่งตรงไปที่ดินแดนหยานแทนในที่สุดนะครับพลังแห่งการฟังนะครับ พลังแห่งการได้ยินทุกสรรพสิ่งของลู่โจก็มีประโยชน์แล้วนะครับ มันสามารถฟังทุกสิ่งอย่างข้ามทวีปกันได้เลยทีเดียว เอาละสิครับ มันสุดยอดแค่ไหนก็คิดดู ถ้าใช้ความสามารถนี้ในการตรวจสอบหรือว่าดักฟังต้องการได้ยินใครสักคนนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนต่อให้เป็นที่ที่ไกลแสนไกลนะครับ ก็ยังสามารถทำได้ในอนาคตนะครับเชื่อเหลือเกินว่าขอบเขตขอบข่ายพลังที่ใช้ในการฟังนี้นะครับ จะขยับขยายไปมากกว่านี้นะครับนี่ก็ไม่ต่างอะไรจากการมีตาทิพย์หูทิพย์นะครับ ที่ทำให้ลู่โจของเรานั้นสามารถยืนยันนะครับ และมองเห็นเขาเหมือนกับว่ามีดาวเทียมอยู่บนอากาศนะครับ ที่คอย เสาะหาสิ่งที่ตัวเองอยากรู้อยากเห็นให้ตลอดเวลานะครับ น่าเสียดายที่ตอนนี้พระเอกของเรายังควบคุมไม่ได้ 100% เพราะว่าไอ้พลังนี้นะครับ พลังแห่งการได้ยินทุกสรรพสิ่งเนี่ย มันใช้พลัง เลเวลมันใช้พลังปราณนะครับ มันกินคลื่นพลังปราณเยอะมากๆนะครับ กินแบบโอ้โห ยกซดกันเลยทีเดียว ก็นั่นแหละครับ จบไปแล้วเรียบร้อยกับตอนนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้า 626 เพียงแค่พลังฝ่ามือเดียวก็ต้องมาดูกันนะครับว่า EP หน้าจะดูเดือดเลือดพล่านหรือเปล่า วันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ทุกคนที่กำลังเป็นห่วงยู่ชางหลง ที่ไม่รู้ชะตากรรมนะครับ รวมไปถึงยู่เฉิงไห่ที่น่าจะโดนชนเผ่าอื่นจับตัวไป พวกเขานะครับได้แต่เป็นกังวลในขณะที่พวกเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าชะตากรรมของทั้งสองคนในตอนนี้ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่เลย ต้องมาเอาใจช่วยทั้งสองคนในตอนหน้าครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ